นะฮะ
พยายามค่ะพยายามต้องดูแล เราต้องดูแลตัวเองเราทอดทิ้งตัวเองไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยพอตอนอายุสามสิบเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า aging เราก็ประมาณหนึ่งแต่
ไม่มีทางหนี ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่งเสียงดังๆมาอีกครั้งครับคุณพลอยเฌอมาลย์และคุณฟิล์มธนภัทร สวยหล่อตามที่แบมเคลมไว้เลยนะจริงๆสุดยอดมากๆดีใจที่ได้เจอทั้งสองท่านครับวันนี้
ใจเช่นกันค่ะ
ครับผมพี่พลอยวันนี้คนมาให้กำลังใจเยอะแยะเชิญทักทายได้เลยฮะ
อืม ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจนะคะแต่ว่าวันนี้มีเคล็ดลับอะไรมาบอกพวกเราทุกคนใช่ไหมคะ
เออถูกต้องแล้วเดี๋ยวได้มาคุยกันแน่นอนอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่ฟิล์มเชิญทักทายทุกคนครับ
ก็ดีใจครับที่จะที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับ ทุกคนก็มาให้กำลังใจพวกเรากันแบบเยอะมากเลย ก็ต้องขอบคุณทางยูโทจิน่าด้วยนะครับ
อ่าฮะมานั่งคุยกันหน่อยเห็นงานเยอะกิจกรรมแน่นใช่ไหมฮะแบบมีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคือหน้ายังแบบว่าโกลผิวดีมากๆอยู่เลยพี่พลอยก่อนเลย
ก็จริงๆแล้วอ่ะมันมันก็ต้องดูแลพลอยค่อนข้างใส่ใจเรื่องการดูแลผิวเป็นพิเศษเพราะว่า
อือฮึ
ด้วยอาชีพอาชีพแบบการงานเนี่ยคือนอนดึกนอนน้อยแล้วก็ไปเจอแดดเจอแสงเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมีผลต่อผิวหน้าของพลอยล้วนๆเลย
ตอนดึก อ่าฮะ อ่าฮะ
บวกกับอีกว่าตอนนี้เนี่ยพลอยอายุสี่สิบแล้วใช่ค่ะ
สี่สิบแล้วเดี๋ยวนี้สี่สิบต้องสวยขนาดนี้เหรอฮะเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
พยายามค่ะพยายามต้องดูแล เราต้องดูแลตัวเองเราทอดทิ้งตัวเองไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยพอตอนอายุสามสิบเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า aging เราก็ประมาณหนึ่งแต่พอสี่สิบแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ เฮ้ย
เฮ้ยเลยเหรอ
ต้องมีเฮ้ยอ่ะแบบ แบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
ใส่ผิวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืมเยี่ยมมาก
สำหรับสำหรับพี่พลอยนะ
พี่พลอยนะโอเคแต่ก็แน่นอนฮะจากที่เห็นระยะประชิดวันนี้ยังมีความเป็นตัวมัมคุณมัมอยู่อย่างเต็มเปี่ยมมาก
ใช่ วันนี้ยังไงก็ต้องฝากคุณโทจิน่าด้วยค่ะได้ข่าวมีเคล็ดลับดีๆมาบอกพี่พลอย
ใช่แล้วใช่แล้วครับพี่ฟิล์ม
ช่วงนี้ก็งานหนักนิดนึงครับ
ฮะ
กำลังเร่งถ่ายละครอยู่
ไม่ไม่ใช่แค่งานแน่นนะฮะซิกแพคแน่นด้วยนะฮะคนนี้ พี่พลอยเห็นยัง
เอ่อตอนตอนแต่งตัวเสียดายมากเลยค่ะมันมีม่านกั้นพี่เลยไม่เห็น
บอกทีมงานออกได้เลยนะฮะเนี่ย
แต่ได้ข่าวว่าของพิธีคุณพิธีกรก็แน่นเหมือนกันนะครับ
อย่ามา spoil อย่ามา spoil เดี๋ยวก่อนวันนี้เรื่องของคุณ
ครับผม
ที่แวะแซวเล็กน้อยแต่ว่าอ่ะกลับมาเรื่องงานนะ
น่าจะรู้นะครับเวลาเราถ่ายละครเราเราไม่สามารถหลบแดดได้เนาะ
อืม
ไม่สามารถแบบหลบมลภาวะได้ซึ่ง
เออ
ผมว่าเขาเขาเลขสามแล้วมันก็มันก็เริ่มเอะแล้ว
ฮะ
เขาเอะอะ
เขาเอ๊ะเราอะฮะ
เอะเอะเอะ
เอะเอะเอะครับ
สายเอ๊ะเลยฮะ
คือคือมันก็เริ่มเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องริ้วรอยเรื่องรูขุมขนต่างๆก็ผมก็จะดูแลตัวเองใส่ใจมากขึ้นครับ
อืมอืม
ก็แบบพวก skincare อย่างเงี้ยผมก็ต้องก็ต้องถ่ายเป็นประจำเพราะเพื่อแบบคืออยากจะ maintain ไม่ให้ผิวมันเอ๊ะไปมากกว่านี้
ใช่ใช่งั้นดี
มีต้นทุนไม่เท่ากัน
ต่างกัน
มีแต่ความแตกต่างกัน หรือมีความที่ว่าเราจะทนนู่นทนนี่หรือมีความแพ้ไม่เหมือนกัน
อือหือ
สำหรับพี่พลอยเนี่ย พี่พลอยว่าผิวพี่พลอยก็มีความแบบระคายเคืองแบบแพ้ง่ายค่อนข้างสูง
อ่าฮะ
เลยจะมีความหน่อยว่าใช้ตัวนี้แล้วมันจะยังไง เพราะบางทีเราซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ย เราจะอย่างที่ที่สำคัญคือความระคายเคืองไหม สองคือความชุ่มชื้นทำให้ผิวเราดูเปลี่ยนแปลงไหม
เออ อ่า
เราจะแบบ
อืม
อิ่มน้ำไหมฟูไหม คือมันเป็นสิ่งที่เราแบบต้องการมาก
อ่าฮะ โอเคได้เลยครับได้เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ได้ทราบคำตอบกัน
ใช่ค่ะ อ่ะจริง
พี่ฟิล์มล่ะ
ครับผม
ยังไงบ้างมีแบบการดูแลตัวเองแชร์ step อะไรก็ได้นะหรือว่าเป็นสไตล์แบบแมนๆไม่ได้แบบดูแลอะไรมากมายหรือไงครับ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนคงไม่ได้ดูไม่ได้ดูแลตัวเองเลยดีกว่าครับแต่พอเราพอเราเข้ามาทำงานใน
หรอ
ในวงการเนี้ยเราก็ต้องเราขายหน้าตาเนาะ
อือหือ
เราก็ต้องต้องรักษาเขาไว้ให้ดีอย่างผมอะสิ่งที่ทำได้ก็คือแบบพวก skincare ที่เป็น routine ต่างๆคือเราก็ต้องเลือกให้ดีเราก็ต้องทาเป็นประจำอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกแล้วว่าคือ
ใช่
คืออยากทำให้มันดีขึ้นเราก็ต้อง maintain ไว้ด้วย
ฮะ
มันเริ่มเอะแล้วมันเริ่มแบบพอมันเริ่มมีริ้วรอยขึ้นมาเนี่ย มันเริ่มนอยแล้ว
เออ
คือเห็นนิดนึงมันแบบ มันมาแล้วนะ
เออฮะ
มันนอยแล้วนะ
เออ
แล้ว skincare ตัวไหนที่จะตอบโจทย์เราได้ตรงนี้
เนี่ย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 พานุพงศ์เลยครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้เชี่ยวชาญสกินแคร์ด้วย มาพร้อมกับคุณจันจิจันจิรา ตัวแทนของผู้ใช้จริงนะ แล้วก็ตัวแทนจากแบรนด์ครับคุณเจนี่ชวีนาจิตสมบูรณ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและหัวหน้าแผนกผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพผิวประจำประเทศไทยกัมพูชาลาวเมียนมาของนิวโทรจีน่าครับ และคุณบิ๋มวันกนกครับขอเรียนเชิญฮะผู้จัดการฝ่ายการตลาดแบรนด์นิวโทรจีน่าประเทศไทย เชิญครับ
เลยเราโกหกไม่ได้จริงๆเรื่องนี้
นั่นแหละแต่หน้าคือไม่ถึงมากนะครับ คือหน้าอ่อนโยนมากๆเลยจริงๆ เอาล่ะ มาขออนุญาตพูดคุยเลย ถามคุณต่อก่อนเลย คุณต่อฮะ ได้เลยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมอ่าเดี๋ยวให้ทีมโอเค
ออกออกแล้วครับ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยมันแบบ
สับอ่า
ความหล่อของคุณฟิลนี้กระแทกตา
โอ้โห
เขินแล้วนะครับ
สลับที่นั่งกันไหมคะ
เริ่มตะกุกตะกักแต่ต่อได้เลย
ตะกุกตะกักแต่ชอบการหันมา นึกว่าจะจั่วส่งให้พิธีกรเปล่าไหมฮะ ส่งไปทางฟิล์มนะฮะ
นั่งนี่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยว
โอเค
เออแต่เขาจัด blocking มาแล้ว
จะจะตะกุกตะกักกว่านี้
<laughs> ได้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะพี่พิมพ์ต่อ
ครับก็อย่างผมผมเริ่มมีเหมือนกันเลยใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าถ้าผมสามารถที่จะลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ไม่ไม่ก่อให้เกิดริ้วรอยซ้ำอีกได้เนี่ยผมจะได้หน้าเด็กไปตลอดกาล
เออ ดีไหมทุกคน
ดีไหมครับ
เออ เยี่ยมเลย และทั้งหมดทั้งมวลคืออยู่ในตัวนี้แหละฮะ Neutrogena Visible Repair ต้องขออนุญาตมาถามคุณบิ่มฮะว่าทราบมาว่า
ไม่รู้สึกระคายเคือง เป็นสูตรที่เขาสามารถใช้ได้ทุกวัน แล้วก็อ่อนโยนต่อผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Visible Repair ของเราตัวนี้เนี่ยเข้ามาตอบโจทย์เรื่องของการจบเรื่องหน้าน้อยลดริ้วรอยใน เจ็ด วัน ซึ่งเป็นแคมเปญหลักของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
เยี่ยมมากเลยนะฮะ แล้วก็ <laughs> จริง
เนี่ย จริงๆนะคะขอทุกวันขอให้พลอยสวยคงเดิมขอให้พลอยสวยคงเดิมเพราะว่าไม่ได้ผล
เนอะ เออได้ผลได้ผล
ต้องทา ต้องใช้นิวโทรจีน่าแล้วล่ะค่ะเจ็ดวันแน่นอน
อ่า ควบคู่กันไปควบคู่กันไปนะครับ แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
จริงค่ะ
เมื่อกี้ที่คุณบิ่มบอกว่าไอ้แบบยังไม่ชัวร์หลายๆคนยังไม่กล้าเข้าวงการเรตินอลนี่เข้าไปก่อนใครเลย
จริงๆ พยายามเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีเทรนด์ในเรื่องของการทาวิตามินเอใช่ไหมคะ
เออ
ทาเสร็จแล้วแบบเฮ้ยน่าจะเด็ก คนที่แบบมันมีงานวิจัยมาเลยว่าคนที่แบบริ้วรอยเยอะมากพอเขาทาวิตามินเอไปสักพักหนึ่งหน้าเขาเด็กลงเยอะมากจริงๆพยายาม พยายามแล้วพยายามอีก
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความที่ว่าง่ายๆเลยสม่ำเสมอ
อืม
จริงๆมันเป็นวินัยความสม่ำเสมอนี่ก็เป็นวินัยในสิ่งที่เราต้องทำทุกๆวันเพียงแต่ว่าด้วยการมีหน้าที่การงานหรือมีกิจกรรมเนี่ยมันจะทำให้เราขาดวินัยในการดูแลตัวเองก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องวินัยการดูแลผิวและเรื่องของผิวออกกำลังกายสุขภาพทานอาหารเสริมใช้ Product ที่มีคุณภาพอย่าง Neutrogena
นี่
ได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะก็อย่าลืมนะคะเรื่องความเรื่องนี้พลอยก็ฝากไว้แค่นี้ละกันเพราะว่าถ้าเรามีความสม่ำเสมอมีวินัยในการดูแลตัวเองแล้วเนี่ยผลตอบรับผลที่เราอยากได้เนี่ยมันจะออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ
อ่าก็เลยเป็นตัวมัม
ครับตอนแรกก็จะฝากเรื่องเดียวกับพี่พลอยเหมือนกันนั่นแหละครับ
อืม
เรื่องของวินัยครับ
อืม
ก็ถ้าถ้าเราอยากที่จะดูดียังไงมันก็ต้องใช้เวลาเนาะเราก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะได้สวยแบบพี่พลอยแบบนี้นะฮะ
แล้วก็จะได้หล่อแบบ
แบบพี่แบมนะครับ
ไอ้เย้ยแบบพี่ฟิล์มซี ตัวเราเลย
อยากให้ทุกคนนะครับหันมาใส่ใจดูแลเรื่องผิวผิวหน้าตัวเองอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ อยากจะฝากถึงคุณผู้ชายหลายๆคนที่คิดว่าการดูแลผิวหน้ามันเป็นเรื่องไกลตัวคือทุกวันนี้โลกเราเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วอยากให้ คุณผู้ชายที่กำลังกังวลอยู่ว่าการเข้ามาดูแลผิวหน้าให้ดูดีเนี่ยมันจะ ดูแปลกหรือเปล่าสำหรับ
จริงๆเราขอแอบเสริมได้ไหม
ผมได้ครับ
พี่นะมันโลกยุคนี้สมัยนี้ที่พี่เห็นเนี่ยผู้ชายหน้าเป๊ะกว่าผู้หญิง จริงคุณผู้ชายเห็นไหมดูดูอย่างดูอย่างคุณผู้ชายสองท่านนี้คุณผู้ชายสมัยเนี้ยไม่แปลกเลยเขาดูแลผิวหน้ากัน
<laughs> อืม
เนาะในการที่ผู้ชายดูแลผิวหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากสำหรับโลกในยุคนี้เป็นเรื่องปกติจริงๆ
ใช่แบมแบมเองก็ทากัน
ใช่ครับ ครับที่เริ่มหน่อยเรื่องริ้วรอยนะครับก็ฝาก Neutrogena Visible Repair ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับก็คือสามารถลดเลือนริ้วรอยได้ภายในเจ็ดวันแรกที่ใช้เลยนะครับ
ขอบคุณพี่ฟิล์มครับที่จะไปใน เจ็ด วัน Visible Repair ครับ มีกล้องวิดีโอด้วยนะฮะ วิดีโอครับ สวยงาม Events นี่เป็นการปฏิวัติวงการสกินแคร์ครับ ให้ทุกคนได้เป็นประตูนะสู่การเข้าถึง Retinol ได้อย่าง ง่ายดาย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงด้วย
ก็ไม่บอกว่า เสียงกรี๊ดดังจังเลยอ่ะเขินแล้วนะ
คอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาม บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สดสวย ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน ไม่มีทางหนี ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง ที่ที่ไหนจำได้ ที่เดิมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเราในวันนั้นเอาจริงๆไม่ มันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอเธอแล้วความรักที่เคยเคย อะไรที่มันเกินเลยก็มันคิดถึงเธอจัง มาหาหน่อย